นี่เป็นยางหลังของ
เป็นเป็นของอะไรพี่
Bridgestone Battlax
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแฮนด์สูงนะ อันนี้กี่นิ้วนะพี่
สิบสองครับ
สิบสองนิ้วต้องเปลี่ยนอะไรบ้างพี่สายใช่ไหมนี่คือท่อทำเองนะครับ จากพี่ด็อปนะฮะ เป็นเสียงที่อ่า
คืออยากให้เสียงมันต่าง
โอ้โหย
อันนี้เดินมา คือโจทย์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 ให้มันต่างไง
เสียงไม่เหมือน Royal Enfield เลยเว้ย เออมันดูแตกต่างจริงอ่ะเออ ครับสวัสดีครับพี่ด็อปแต่งตัวเสร็จยังเนี่ย
สวัสดีครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่จริงๆ คือเราก็เจอกันมานานแล้วนะในในทั้งในกลุ่มทั้งไปทริปด้วยกันก็สองสามครั้งแล้ว
ครับ
ฮะตั้งแต่มี Royal Enfield เนี่ยเที่ยวบ่อยไหม
บ่อยมากครับ คือแบบคือไปทริปกับคันนี้อย่างเดียวเลย แล้วก็ไปบ่อยมากอืม
นี่ฮะเพื่อนๆ โอเคไหมพี่ในความคิดพี่ว่า
แล้วช่วย
Royal Enfield มันโอเคไหม
ผมว่ามันคุ้มค่านะ เพราะว่าอันหนึ่งไอ้เรื่องราคาด้วย แล้วก็สองอะไหล่ก็ราคาไม่แพง แล้วก็การ service ไม่แพง แล้วก็มันสามารถแบบทำได้โดยไม่เสียดายอ่ะ แบบเราอยากจะแต่งอะไรมันก็มันไม่ต้องเสียดายไง เพราะว่ามันเป็นรถแบบราคากลางๆอะไรอย่างเงี้ย
กี่หมื่นโลแล้วพี่ของพี่
ของพี่น่าจะสามหมื่นกว่าโล แต่ว่า
โอ้
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนไมล์มา
อ๋ออ๋อครับ
ไปคว่ำมาไง
อ๋อครับผม
ถ้าเปลี่ยนไมล์มามันก็อยู่ที่ประมาณสามพันโล
อ่ะไหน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 ก็ไหนแต่งอะไรมาบ้างพี่
โอเคคือ
แฮนด์
เราอะของพี่อะ เมื่อก่อนนะคิดจะทำทรงนี้นานแล้วแต่ด้วยด้วยที่ว่าอะไหล่เดิมมันยังดีอยู่ก็เลยยังไม่เปลี่ยนคราวนี้พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเราก็ได้โอกาสเปลี่ยนเลย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแฮนด์
อืม
สิบสองนิ้ว
เขาเรียก
แฮนด์บาร์
ทรงทรงอะไรพี่
เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้
อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแฮนด์สูงนะอันนี้กี่นิ้วนะพี่
ทรง สิบสองครับ
สิบสองนิ้วต้องเปลี่ยนอะไรบ้างพี่สายใช่ไหม
สายสายต้องเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตครับ
สายต้องต่อแต่ตัวของผมนี่ทำเป็นสายซ่อนในเห็นไหม
สายต่อใหม่ อ๋อ
จะไม่มีสายข้างนอก
อ๋ออ๋อ สายไฟอะเหรอ
อ่าสายซ่อนข้างในแฮนด์เลย
อ่าเพื่อนๆดูสายไฟไม่มีใช่
ใช่เนี่ยเพราะว่าต่อเข้ามาตรงนี้อ่า
อันนี้ก็มีแค่สายคันเร่ง อ๋อครับผม
อันนี้ต้องเราต้องเดินเอง
ฮะ
เราไอต่อ เขาเรียกอะไรซ่อนสายเราต้องเดินเอง
อ๋อ
คือเจาะตรงนี้แล้วก็ร้อยสายขึ้นมาใช่มันจะมันจะดูไม่รกมันดูจะคลีนกว่า
ครับผมดู clean ใช่ดู clean
แล้วก็แต่งก็มีหูเขาเรียกหูช้าง
หูช้างอ่ะครับ
หูช้างตัวนี้ก็แบบแต่งเพราะว่าถ้าของเดิมอ่ะไฟมันยื่นข้างหน้ามากไป
อ่ะฮะ
อ่าใช่ไหม
ฮะ
ถ้ามองด้านข้างอ่ะมันจะไม่สวยแต่ถ้าพอเราใส่หูช้างตัวนี้เราสามารถย่นมันเข้ามาได้แล้วก็นี่
อ่าอ่า ครับผม อืมครับผม
มาดูไฟ
อ่าไฟผ่ามาพี่
ตัดหลบครับเพราะว่าปกติมันจะติด
อ๋อนี่
ติดขาไม้อ่าอันนี้เราเราตัดหลบแล้วก็เอาเอาเข้าไป
อืมติดขาไม้ อ่าเพื่อนๆดูนะ นี่เห็นรอยเชื่อมไหมนี่คือเขาตัดผ่าออกมา
ใช่เพื่อให้มันเพื่อย่นให้มันดูสั้นลง
ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ยางเดิมไหมพี่ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับนี่เป็นยางหลังของ
เป็นเป็นของอะไรพี่
Bridgestone Battlax
แบตแหลกนะครับก็เอามาใส่ยางหน้า
บีทีสี่หก เออ
ก็ดูดูใหญ่โตเลยนะ
ใช่
ดูใหญ่โตโอเคนะครับ
จริงๆแล้วคือมันเป็นยางหลังทั้งคู่ทั้งทั้งสองไซส์แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ไซส์ร้อยสามสิบข้างหลังเป็นไซส์ร้อยห้าสิบ
ฮะ ฮะ อืม เฮ้ยตอนแรกรถพี่ดอมไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับถ้าชนมาก็เลยเปลี่ยนถังอันนี้ก็ซื้อถังในกลุ่ม
อ๋อ อืมครับผม
เขาเป็นถังมือสอง
หางดำนะครับ
เป็นสีดำก็พอดีอยากได้สีดำพอดีแล้วก็มีสายหัวเทียนแต่งตัวนี้
อ่าฮะ สายหัวเทียน ฮะ
คือตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งไอสายที่มันเป็นแข็งอ่ะ
ฮะ
มันจะน้ำเข้าได้แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนหล่อหล่อเต็มเลย
อืมอืมเนี่ยครับเพื่อนๆดูก็คือเป็นงานชิ้นเดียวเลยก็คือไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่มันมันจะสนิทกว่า
อ่า สนิทเลยใช่ crash bar เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยอันนี้พี่ทำเองเหรอ
อ่ะอันไหน ทำเองครับ
นี่พี่
อันนี้ทำตั้งแต่แรกเลย
อันเนี้ย ถ้าเกิดใคร เคยเห็นพี่ด็อปก็จะรู้ว่าเขามีเพจมีร้านของตัวเองนะส่วนใหญ่งานเชื่อมงานอะไรเนี่ยพี่จะถนัดอยู่แล้วนะ
ใช่ครับก็ทำทำท่อทำอะไรเองนั่นแหละแล้วก็ไอ้ตัวนี้
ใช่ยัง ฮะ ใช่ใช่
ประสบการณ์มาแล้ว
ฮะ
เนี่ยที่ล้มแบบบึ้มเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเนี้ยเห็นไหมมันมันมาดูรอยตรงนี้
อ่ะครับผม
เห็นไหมมันพับลงมาแบบมันโดนแค่นี้
อ๋ออันนี้เหล็กมันพับมาโดนนี่แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ก็โดนกับพื้นเต็มๆฮะ
แต่ถ้าเกิด ใช่แต่ ไอเนี้ยแตกไม่เหลือเห็นไหมดูท่อเนี่ยเห็นไหม
ครับผม อันนี้เขาเรียกอะไรนะการล้ม
แค crash bar crash bar หรือกันล้มนั่นแหละอันเดียวกัน
crash bar ไม่ใช่การล้มนะเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดการล้มเราต้องไม่ล้มไงพี่เพราะมันการล้ม
อ่าใช่เออเออ มาในมุก
อ่ะท่อพี่ท่อคอเดิมแน่นอนผมเห็นแล้วคอเดิม
อ่าคอเดิมใช่ครับ
แล้วปลายเนี่ย
ไปตัวนี้เป็นตัวออกแบบที่ว่าเราไม่อยากสังเกตว่า ท่อแต่งทุกค่ายอ่ะ
ฮะ
ไม่ว่าทุกค่ายไม่ว่าค่ายไหนก็ช่างโทนเสียงจะเป็นคล้ายๆกันหมด
อ่ะฮะ
Royal Enfield นะ Interceptor นะ
ครับผม
แต่ครั้นี้เราคือคิดโจทย์ว่าอยากให้เสียงมันดิบๆหน่อยอยากให้
อืม
เสียงมันต่างจาก ท่อแต่งทั่วไปที่เขาใส่กันอ่า
อ่าเดี๋ยวท้ายคลิปขอฟังหน่อยพี่อ่าแล้วก็นี่พี่สายเดินทางอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวท้ายคลิปท้ายคลิป อ่าใช่
ก็ต้องมีนี่อันนี้ทำเองปะ
ทำเองหมดครับ
นี่ทำเองอีกแล้วครับเพื่อนๆดู
อันนี้ทำเอง
งานเนียนมาก
เบาะย่นนะครับเบาะตัด
บอร์ดตาอ่าใช่
เบาะตัดเพราะว่าตัดข้างหน้าออกประมาณยี่สิบเซนแล้วก็ย้ายจุดย้ายตัวล็อกอะไรใหม่หมด
ก็อย่างว่านะพี่มาทรงนี้ก็เลยแบบทำให้มันเข้ากันใช่ปะล่ะอ่าชอบแนวนี้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางเพราะว่าพี่ด็อปนี่เดินทางบ่อยมาก
ใช่ครับ ชอบเบาะสั้นๆ
นะฮะหลายไปเที่ยวกับเพื่อนในโรเยลของเราในหลายกลุ่มนะนะ ใช่เพราะทุกคนแทบจะรู้จักกันพี่ด็อปไปหมดอ่ะ อ่ะฮะโอเคมีอะไรพี่มีอะไรนำเสนออีก
ก็มีนี่สปอตไลท์
สปอร์ตไลท์
ราคาไม่แพงไม่แรงนะครับเป็นของเกาหลี
ฮะ เกาหลีนะฮะ
ราคาคู่แล้วเท่าไหร่วะคู่ละหกร้อยกว่าบาทแต่ว่าสว่างแล้วก็ทนมาก
ฮะ ทนมากสว่างด้วย
อืมแล้วก็มีเนี่ยไอ้ที่ล็อกหมวกกันน็อก
อ่าอันเนี้ยเออเนี่ยผมผมว่าเออนะเพราะว่าเวลาเราจอดรถอะแล้วเราเอาหมวกกันน็อกคล้องไว้เวลามีคนมาขยับรถเราหมวกกันน็อกมันไม่ร่วงไงพี่มันดีตรงนี้แหละ
อันนี้เพิ่งใส่เพิ่งใส่ ใช่ใช่ หนึ่งแล้วก็มันไม่หายดีกว่าแบบเราเสียดายแล้วเราเราถือไปในห้างมันเกะกะไง
เออไม่หาย อ๋อ แต่มันตัดได้
ฮะตัดมันก็ไปใช้ไม่ได้ไง
โอเค
นอกจากคุณจะไปอันนั้นสายใหม่
ครับผมโอเคเนี่ยมาดูยางหลัง
เออแล้วก็มีนี่นี่ตัวนี้แนะนำตัวนี้แนะนำครับเวลาขับรถไกลๆออกทริปแบบระดับ
อ่า
สามสี่ร้อยหรือเป็นพันโลอะตัวนี้ช่วยเราได้เยอะไม่งั้น
อ่าฮะ อืมอืม
สังเกตว่าใครขับรถยาวๆเนี่ยเป็นวันเงี้ยตะคริวจะกินมือหรือจะปวดมือแต่ตัวนี้ช่วยได้
ฮะ ฮะ เอาเหมือนเราเอามือวางทับไว้เฉยอ่าโอเค
ใช่ใช่เราเราไม่ต้องเกร็งนิ้วตลอดเวลาอันนี้ช่วยได้เยอะ
อ่าฮะ ครับผม นี่ดูนะเพื่อนๆพี่เขาไปล้มมาจริงๆโดนยันนี่คิดดูดิว่าหนักหนักขนาดไหน
อืม เออ ถังถังทะลุอ่ะ ถ้าใครได้ดูดูคลิปที่ลงไว้อะไรอีก
อ่ะ พี่ท็อป
ฮะ
ฝากร้านพี่ท็อปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฟังเสียงท่อฝากเพจฝากร้านหน่อย
ก็เป็นเป็นงานท่อ handmade ครับแบรนด์ Dopper นี่ดูเข้าตรงนี้แขน
อ่านี่นะครับแบรนด์ Dopper นะครับแล้วก็
Dopper เป็นงาน handmade เป็นงาน handmade คือว่างานอาจจะไม่แบบไม่เนียนเหมือนท่อโรงงานที่เขาปั๊มมาปุ๊บปุ๊บแต่
ครับผม อ่าครับผม
ข้อดีของของผมก็คือว่าเสียงกำหนดได้ว่าคุณอยากได้แบบไหนอยากได้แบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้ดังมากเฮ้ยพี่ผมอยากทุ้มนุ่มอะไรเงี้ยคือเราคุยเพราะว่าทำทีละเคสทำทีละเคสกำหนดได้ไม่ใช่ถ้าเป็นท่ออย่างโรงงานเขาจะแบบบล็อกเดียวคือออกมาบูมเหมือนกันหมดยังไงก็เสียงเหมือนกันใช่ป่ะแต่อันนี้คือ
อืม อ่าครับผม ครับผม
คุยเคส by เคสคือเคสหนึ่งเคสกับหนึ่งเคสอะไรอย่างงี้
ขอให้บอก
อ่าขอแค่บอกว่าเอ้ย
ขอให้บอกอยากได้
ผมอยากได้ดุแต่ว่าไม่เอาดังมากอะไรก็บอกกันอีกทีหนึ่งได้
อ่ารับรับทำรุ่นอะไรบ้างพี่
อ่าตอนตอนทำได้ทุกรุ่นครับ
อ่าโอเคก็คือได้ทุกยี่ห้อนะครับสำหรับเพื่อนๆกลุ่ม
แล้วแล้วแต่บอกมา
คลาสสิก นะไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ขอขอขอให้บอกนะฮะ
ใช่ใช่ได้หมดครับฮาร์เลย์ก็ทำ Triumph ก็ทำ
ฮะ ฮะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นเพจพี่ไว้นะครับแล้วก็พี่มีช่อง YouTube ด้วย
อ่าช่อง YouTube
จริงๆช่องพี่ดังกว่าผมอีกพี่ไม่ต้องมาฝากผมหรอกแต่ผมจะใส่ไปแล้วกันช่อง Dopper ใช่ไหม
ตอนนี้เป็นตั้งเป็นเมื่อก่อนนะ ดี ดี ที Channel เดิมแต่ว่าคราวนี้มันแบบว่าเวลา
อ่า
เข้าไป search หามันไม่ค่อยขึ้นมันไปขึ้นของของมันเหมือนมันไปซ้ำกับอีก
อ๋อ อ๋อมันชื่อมันเป็นตัวย่อนะตัวย่อเขาใช้กันเยอะ
อ่าใช่ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Dopper Thai คือพิมพ์แล้วมันจะได้แบบเออเข้าหาเราเลยอะไรเงี้ย
ฮะ ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับเพื่อนๆนี่คือท่อทำเองนะครับจากพี่ด็อปนะฮะเป็นเสียงที่
ค้นหา อืม
พี่ด็อปต้องการนะฮะโมออกมาแบบนี้เลย อ่า
คืออยากให้เสียงมันต่าง
โอ้โหย
อันนี้เดินมา
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตเอาเนี่ยไมค์ นี่นี่คือเสียงนะฮะ เสียงมันไม่เหมือนรถ Royal Enfield เลย
อ่าใช่ใช่เราคือโจทย์
เสียงไม่เหมือน Royal Enfield เลยเว้ย
โจทย์โจทย์โจทย์ให้มันต่างไง
เออคือมันดูแตกต่างจริงอ่ะเออ
นะ
โอเคพี่เดี๋ยว
มันมันจะแข็งแข็งโอเค
ข้างบ้านว่าเอา <laughs> อ่ะโอเคพี่
ขอบคุณครับ
ดับเครื่องให้หน่อย ยังไงก็ขอบคุณพี่ดอมนะครับที่มาให้ เพื่อนๆดูรถในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามพี่ดอมนะครับ
ครับผม
Dopper Thailand นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่ดอม
กด Subscribe ให้ด้วย
อ่า subscribe อย่าลืม subscribe นะครับ
ทั้งสองช่องทั้งสองช่อง
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด
เอออย่างนี้มุมนี้สวย
subscribe ให้ด้วยนะคะ